สวัสดีครับBAOKASETครับผมตอนนี้ 10 โมงเช้าครับผมอยู่ที่หน้า สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้อยู่ตึกสาขาประมงครับเพิ่นมีกิจกรรมอีหยังที่น่าสนใจนะครับมื้อนี้BAOKASETก็เลย สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าการเรียนการสอนของนักศึกษาอยู่นี่เพิ่นได้เฮ็ดหยังแน่นะครับผม
เพราะนั้นว่า อยู่บ้านผมบ้านแหผมเนี่ย โอ้ผมไปหาตีไก่ จะใส่หลายๆศอกใส่จักหน่อย
ครับตอนนี้ผมอยู่สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง นะครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับด้านหน้านี้ครับซีแมนสำนักงานอธิการบดีนะครับกำลังสร้างครับผมเป็นตึกบัญชาการนะวสันครับอยู่ทางขวามือนะก็คือศูนย์ราชการ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือว่าศาลากลางนะครับผมวันนี้ผมมานะครับมาเยี่ยมมายามนะครับเพื่อนบ้านครับสาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงนะครับ โดยอาจารย์ดร.วุฒิ รัตนวิชัยนะครับหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงนะครับเพื่อนบอกว่ามาเบิ่งแหน่กิจกรรมอยู่ในสาขาประมงนี่เฮ็ดอย่างแน่นะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นได้เป็นบรรยากาศนะครับว่าอยู่นี่มีการเรียนการสอนอย่างนะครับแล้วก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้ เห็นว่าอยู่นี่นะครับมีเกี่ยวกับเรื่องของประมงโดดเด่นเอียงแน่นะครับผมแต่ก่อนถ้าให้เว้ากันง่ายๆก็คือประมงนี่ว่าแม่นประมงกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับผมก็อยากให้พี่น้อง ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะฮะนี่ก็เป็นลูกโอ้ยจะไม่อายกล้องอย่างดอกเว้ย แทนกล้องนี้แตกนี้เบิดไหมสาวๆลูกสาวสาขาประมงนะครับผม อ๋อยกย่อบ่ดิ โอ้ได้อีหลีไหม โอ้ยกย่อครับโอ้ได้อีปูหน้าขึ้นมาน้ำครับผม โอ้บรรยากาศบ้านๆเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมได้สัมผัสครับเด็กหน่อยในเมืองครับ ถ้าบ่เคยเห็นเนี่ยต้องมาเบิ่งอยู่สาขาประมงครับ
อย่าออกได้หินอย่าออก ให้มันตวงมันบ่จม
โอเคครับลูกเอาไปเลยลูกจับไป เลยแล้วก็เอาไปใส่ เดี๋ยวสิว่านแหบอกอาจารย์เด้ออาจารย์จะได้ช็อตงามๆนะครับอากาศดีมากครับตอนนี้ครับลมหนาวไวๆ16 องศา ว่าสิให้นักศึกษา สาขาประมงนะครับ เอา ไอ้แยงลงไปลากกะเลือตนนะเลือตนลูกๆนะครับ ก็เลยว่าเอาวานเอาก็แล้วกันนะครับผม ได้บ่ลูกได้บ่ได้บ่
หนึ่งสอง
อันบ่บอกอาจารย์อีกต่างหากเด้โอ
ผมทด้สอบ
วานกับวาน
กันครับจะเข้าครับ
อ๋อทดสอบ
แมนครับยันว่าแตก
แต่อาจารย์บ่ตัดเอาเด้ตอนนี้นะครับทดสอบกับอาจารย์เอาจริงครับ
ทดสอบวันทดสอบวันครับ
สวัสดีเป็นทางการครับผม
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับเมื่อนี้ ก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับเป็นอีกหนึ่งรายวิชาอีกหนึ่งแผนกที่เฮา ทำการเรียนการสอนให้นักศึกษา
ครับ
นะครับครับคอนเซปต์มื้อนี้ก็คือเฮาสิมาเลือกกุ้ง เพื่อสิได้ฮู้ว่ากุ้งแซ่บกุ้ง กินปีใหม่นี่เฮาควรเลือกกุ้งประเภทใด
โอ้ มีประโยชน์กับผมเลยผมซื้อกุ้งบ่อยมากเลยเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวให้ลูกๆเพิ่นวิธีการมื้อนี้ก็คือใส่แหดึงขึ้นมาเลยเนาะ
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็คือเฮาจะได้ประเมินว่า อยู่ในบ่อกุ้งเฮาเนี่ย ลักษณะกุ้งเฮาตอนนี้ อายุจักเดือนแล้วเฮาก็ฮู้แล้วแม่นบ่ครับว่า
ครับผม
มันใหญ่ตามปกติบ่
ครับ
มีกุ้งพิเศษกุ้งที่มีโรคมีหยังบ่เฮาเบิ่งได้หมดเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับเดี๋ยวเฮาสิได้สัมผัสนะครับ วิถีไทยบ้านครับเต็มโอ้หมานอยู่หมานอยู่ ได้อยู่ได้อยู่โดดเลยโดดเลยเอ้า ลืมดึงจอมขึ้นมานี่เฮ็ดจะได้แล้วบัดนี้
เอาไม่เกี่ยว
เกือบกับล่อๆบัดนี้ตายแล้ววันนี้จอมก็บ่ได้มัดเชือกไว้บัดนี้อาวุธพุ่งอยู่นี่
กุ้งที่เฮาปล่อยนี่มันก็สิ
พอได้บ่ลูก โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ครับแม่นเลย
ครับ มันก็สิอยู่ประมาณ2 เดือน
2 เดือนเนาะ
ครับ2 เดือนถึง 3 เดือน
นี่ครับเอาเก็บขึ้นไปเลยลูกเอาคู่เอาหยังมาใส่ลูกเอามาเร็วเอาคู่มาเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเก็บออกปลดออกลูกซอยกันลูก นี่ครับ เดี๋ยวตามไปเบิ้งครับ โอ้อากาศดีอันนี้เว้ยที่นี่ BAOKASET ก็เรียนอยู่นี่แหละครับแต่ว่าเคยจำได้ว่าเคยบริจาคหมูไว้อยู่นี่2 ตัวตอนนะ เอามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับเมื่อ20 ปีที่แล้ว <laughs> อากาศดีครับที่นี่ ราชมงคล หรือว่าเทคโนนะครับเทคโนกาฬสินธุ์นะครับมีชื่อเสียงมากเลยครับ
เก่า ครับ ครับ
ทางด้านประมงนะครับ นี่ครับผมได้มาเรียบร้อยแล้วครับผม
บอกปูแม่เสียดองเกลืออยู่ลงเขาจำกิน
กุ้งที่เห็นตรงนี้นะครับ
กันเว้าซื่อๆมันก็คือกุ้งก้ามกรามนี่แหละ
กุ้งก้ามกราม
กุ้งก้ามกราม เหตุผลที่ว่ามันได้เป็นหยังคือก้ามกราม กล้ามนี่ครับมัน สิใหญ่ กล้ามมันสิใหญ่ เวลาย่างไปไสนี่คนก็สิเกรงขามคนก็สิย้าน
ครับ
ในหมู่นำกันนี่โดยพฤติกรรมมันก็คือเป็นสัตว์ที่หวงพื้นที่หวงอาณาเขตของเจ้าของ นะครับมันก็เลย มี ลักษณะกล้ามนี่กล้ามใหญ่แต่ว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นว่ากุ้งแม่น้ำ
อ๋อกุ้งแม่น้ำที่เขาได้ยินกัน
หรือกุ้งหลวง ครับ
อืม
ปกติแล้วคันเฮาปล่อยผสมก็คือปล่อยทั้งเพศผู้เพศเมีย ในชุดเดียวกัน นะครับมันก็สิมีกุ้งอยู่หลายหลายลักษณะนะครับแต่เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่ามันสิมีอยู่หลายลักษณะเช่นนะครับตัวที่เราเห็นตัวนี้นะครับเป็นกุ้งกล้ามเขาเอิ้นกุ้งกล้ามทอง นะครับลักษณะก็คือกล้ามเขานั่นสีตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นสีทอง นะครับแล้วก็ สัดส่วนของส่วนหัวส่วนโตเนี่ยอันนี้หัวก็สิค่อนข้างใหญ่แล้วก็โตนี่ก็ค่อนข้างสิยาวแต่ว่าที่สำคัญครับกุ้งที่เป็นกุ้งก้ามทองเนี่ย เนื้อเขาที่ใส นะครับ แล้วก็มีกุ้งอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในบ่อน้ำกันแหละครับเวลาลากได้มานี่ซุ่มนี่มันจะเป็นกุ้งก้ามลากก้ามมันจะเป็นสีน้ำเงินเกือบทั้งหมดทั้งก้าม นะครับโตกับสีซีดแน่จักหน่อยนะครับ คันถามว่าเรื่องรสชาติต้องยกให้อันนี้แหละครับ ที่คนมากินก็คือเป็นกุ้งตัวผู้ทั้งคู่นะครับแต่ว่ากุ้งตัวผู้ก้ามทองเนี่ยสีแซ่บ นะครับเวลาดึงเวลาย่างแล้วเนื้อสัมผัสมันสิดึง กัดเหล่นกับฟันได้ดีแต่ว่ามันมีตัวผู้อีกประเภทหนึ่ง น้องไหวยกขึ้นกันนะบัดนี้ อันนี้เขาเอิ้นกุ้ง กีโก กุ้งกีโกนะครับเทียบไส้เบิ่งกันครับ นะกุ้งกีโกซุ่มนี่ เขาสิบ่ใหญ่ ในอัตราส่วนของ
น้องไหวเอียงข้าง เห็น
เขาสิบ่ใหญ่ในอัตราส่วนที่ทอกันนะครับเพราะว่ากุ้งซุ่มนี่เนี่ย สิบ่ค่อยหลอกคาบ นะครับพอถึงไว้ระยะหนึ่งเนี่ยเขาสิ ผสมพันธุ์อย่างเดียว มันก็เลย บ่ค่อยหลอกคาบตีแปลงตีล้มเพื่อสิ เชิญชวนให้ตัวเมียที่ลอกคราบแล้วเข้ามาผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับมันก็เลยเป็นกุ้งกีโก นะครับนี่คือเหตุผลว่ามันเป็นอย่าง มันจังได้ซื้อกีโกเพราะว่ามันเริ่มผสมพันธุ์จากก่อนหมู่
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจะได้กำมันครับไอ้ตัวนี้
คันส่วนใหญ่นะครับคันเฮาพอ
<laughs> แต่ว่ากุ้งจิโกหลาย
ในย่อ ในบริเวณขอบเฮาก็สิเก็บออกเพราะว่าซุมนี้นี่เลี้ยงแล้วจังได๋ก็บ่ใหญ่
หรือเอาไปย่างได้วะ
ปกติแล้วมันก็สิย่างได้อยู่นั่นแหละครับแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันสิหดเข้า
โอ้เหรอครับ
แทบสิบ่มีเนื้อครับเพราะว่ากุ้งซุมนี้มันบ่ใหญ่มันบ่มีเนื้อกุ้งที่ใหญ่ที่มีเนื้อคือกุ้งที่มันโตเพราะกุ้งนี่มันจะเจริญเติบโตด้วยวิธีการลอกคราบ
อืม
ซุมนี้มันบ่ลอกคราบมันผสมพันธุ์อย่างเดียว
ก็เลยหยุดตรงนั้นเลย
ครับมันก็เลยหยุด
อ๋อเอาลูกไส้อาจารย์วุฒิมานี่นะเอามาย่างให้
นะครับมันก็เลยบ่ค่อยใหญ่เรื่อยๆ
BAOKASET ลอง เบิ่งว่ามันสิฮดอีหลีเหมือนอาจารย์วุฒิว่าบ่เอาไปย่างซะหน่อยหนึงลูกบ่หลายดอกบ่หลายดอกเอาเบิ่งเอา
และที่นี่
โอ้ลาบปากแล้วมื้อนี้ครับผมได้กินกุ้งจิโกแล้วล่ะ
และที่นี่
บ่หลายเด้อลูกเด้อลองย่างไปถาเบิ่ง
ครับ ในกุ้งตัวเมียนะครับกุ้งตัวเมีย
อาจารย์วุฒิเพิ่นสิแนะนำกุ้งตัวเมียครับ
มันก็สิมี ขนาดนี่ตัวน้อยก็ตัวผู้อยู่ นะครับ
อ๋อเอ้าแยกเพศจังไหนครับ
แยกก็คือ
ถ้าพี่น้องบ่ฮู้
ตอนนี้นี่ก็คือคันเขาเลี้ยงจนโตเต็มวัยนี่ตัวผู้ลักษณะกล้ามครับเขาสิกล้ามใหญ่กว่าขนาดลำตัวนี่สิโตใหญ่กว่า นะครับแต่ตัวเมียนี่กล้ามเขาสิน้อย
กล้ามน้อยอือหือ
ครับและที่
แต่ก็มีกล้ามคือกัน
ก็มีกล้ามเหมือนกันแต่ว่ากล้ามเขาสิน้อย
อืม อือหือ
นะครับและที่สำคัญคือท้องนี่สังเกตเบื้องช่วงท้องนี่มันสิอุ่มเป็นขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
กว่าปกตินะครับเพื่อว่าเวลาที่เขาสิวางไข่นะครับไข่ที่สิออกจากหัวนี่เอาลงมาผสมน้ำเชื้อที่เขาเก็บในช่วงที่เขาลอกคราบใหม่ๆแล้วเขาสิเอาลงมา
ครับ
เก็บไว้อยู่หน้าท้องอันนี้สิเป็นกุ้งไข่ไข่สมอันนี้เป็นกุ้งไข่ไข่สีเทาหรือไข่แก่
อืม
แต่คันใดตัวผู้มันสิได้เนื้อเน้นๆเลยนะครับ
เอาผมอยากพิสูจน์อีกครับตัวผู้มันแซ่บลูกหลาเอาตัวผู้ไปเผาให้ไอ้ BAOKASET ซิมอีกนะครับลูก <laughs> โอเคครับพี่น้องโอ้มื้อนี้เปิดโลกการเรียนรู้ในการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเลยครับพี่น้องครับผมก็ถือว่าความรู้เป็นศูนย์เลย
ถ้าเทียบเรื่องของรสชาติ กุ้งกาฬสินธุ์เนี่ย มันสิเหมาะสำหรับการเฮ็ดบาร์บีคิวหรือปิ้งย่าง
โอ้น้ำลายไหลเลย
เพราะว่า เนื้อสัมผัสเขาครับมันสิมีความยืดหยุ่นได้ดีและที่นี่มันสิเฮ็ดให้ เพิ่มรสชาติในการกิน นะครับ
อืมอืมอืม
ได้ดีหลายขึ้น นะครับมันก็เลยเป็นที่ต้องการของร้านกุ้งเผาทั้งหลาย
อืม
นะครับครับกุ้งสดๆนี่ย่างขึ้นมาจากเตาใหม่ๆสีหอมแล้วก็หวาน
ครับ
รสชาติดี นะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสของเขานี่สีสู่สีส้นฟันดีครับ
ครับ
ปกติคันเป็นพ่อค้าแม่ขายนี่เขาเจ้าก็สิแยกตัวผู้ ไว้ไปขาย เฉพาะตัวผู้นะครับแต่ตัวผู้จังที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่า ลักษณะของเขาน่ะมันสิมีทั้งกล้ามท้องแล้วก็กล้ามลาก นะครับกล้ามลากไประบอก <coughs> มันสิมีทั้งกล้ามท้องแล้วก็กล้ามลากเอากล้ามลากมาเนี่ย <coughs> มีตัวเดียว นั่นแหละตัวนั้นแหละกล้ามลาก
กามลากเด็กน้อยเอาไปย่างเลยครับผมเหลืองครึ่งนึงแล้ว เท่ากับขึ้นมา
อันสิมีกล้ามลาก
เกือบคิดเกือบคิดครับ
นะครับ เพราะนั่นคือกล้ามท้องเนี่ยรสชาติสิดี รสชาติสิ
ให้เลือกกล้ามท้องเลย
ให้เลือกกล้ามท้อง
ถามเพื่อถามแม่ค้าคนบอกเอายิบเลยมันว่าซอยอื
หยิบเลยเนี่ยคือเฮาเลือกเองได้เลยครับ
ม อืม
ตัวนี้น้ำหนักมันสิไปอยู่กับกล้ามหลายเกินไปและที่นี่คันเป็นตัวเมียนะครับ มันสิมี กุ้งไข่
อืม
นะครับ
กับกุ้งไอ้ที่เป็นทองโบมันว่าทองกวงขึ้นแล้ว
มาเลย
สีเลือกแบบไหนอ่ะครับ
กุ้งไข่ส้ม กุ้งไข่สลัดแล้ว
อืม
นะครับ คันพูดถึงว่าเนื้อสัมผัสที่ยังดีอยู่นี่คือกุ้งที่ยังมีไข่ติดอยู่ นะครับส่วนกุ้งที่สลัดไข่ออกแล้วหรือท้องเป็นกุ้งท้องโป่งเนี่ยนะครับ
อ๋อเลือกกุ้ง ครับ
อันนี้กำลังสิเตรียมตัวเพื่อสิลอกคราบ แล้วก็ไปผสมพันธุ์ใหม่ นะครับเนื้อหรือรสชาติของเขานี่อาจสิต่ำลงไปแน่หน่อยนึงนะครับเรื่องความหวานนี่ก็สิลดลงแต่ว่าจำนวนก็สิได้หลายขึ้น นะครับ มันมีอีกกุ้งลักษณะหนึ่งนะครับเขาเอิ่นกุ้งแก้ว นี่ครับขันเบิ้ง
อ๋อสะส่วนหัว
ครับมันสิสะสม เวลาเขาเลือกเนี่ยเขาสิมองเห็นว่ามันสิเป็นลักษณะก้อนสีเหลืองๆอยู่บริเวณหัว
ครับ
นะครับ นะ ซึ่งอันนี้พอเวลาเขาย่างมาแล้วเนี่ย ตรงไอ้ไขมันหรือไข่ที่อยู่ทั้งหัวนี่ครับมันสิเป็นก้อน สีส้มเลย
อืม
นะครับอันนี้ก็สำหรับคนมากินนะครับ
อืม
แต่การกินกุ้งก็มีข้อควรระวังอยู่เรื่องนึงนะครับว่า กุ้งนี่ควรย่างให้สุกแน่จักหน่อยบ่ควรสิดิบเพราะว่า ในส่วนบริเวณหัวนี่ครับกุ้งมันจะมีกระเพาะอาหารอยู่ นะครับคันเวลาเขากินเขาก็ต้องเอากระเพาะอาหารออกก่อนเพราะว่าในกระเพาะอาหารมันจะมีแบคทีเรียอยู่หลายกลุ่ม
อ๋อ
นะครับเช่นพวกอีโคไลหรือว่า
เหรอครับ
พวกบาซิลัสทั้งหลาย
เฮ็ดให้ท้องเสีย
มันจะเฮ็ดให้ท้องเสีย
อ๋อ
เพราะนั้น เวลาเขากินเขาก็กินตัวก่อนนะครับส่วนกินหัวนี่เขาก็ต้องแกะเปลือกออกแยกกัน
อันนี้คือทีมงานจิโก้แม่นบ่
ครับ
จิโก้เลยนะครับโอ้
อันนี้จิโก กุ้งใส่น้อย
ถ้าพี่น้องว่าไงคือบ้ากามเลยเด้อเนี่ย ขุดหลุมทาผู้สาวอย่างเดียวเด้อนี่นะครับเป็น ไอ้รักษาเด่นของบ่าวประมงครับแถวนี้ก็คือกันครับคล้ายๆกัน <laughs> ไปแล้ว เรียนเหมือนเลยเด้อเนาะเพราะว่าสิเป็นอ้าวน้ำสกปรกบ่
แม่นครับ
ทุกอย่างเลยเนาะเราต้องเรียนการดูแลนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบำบัดน้ำ
แม่นครับ การจัดการคุณภาพน้ำไปนั่น
หลายอย่าง ครับ
สำหรับสาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงนะครับเขาก็มีหลักสูตร การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับมีทั้งในหลักสูตรระดับปริญญาตรีกับ หลักสูตรปวสนะครับปวสก็รับผู้ที่จบปวชแล้วก็ม.6 เข้าศึกษาต่อ2ปีนะครับ หลังจากจบปวสแล้วก็สามารถที่ไปต่อปริญญาตรีได้อีก2ปีนะครับหรือผู้ที่สิเข้าต่อปริญญาตรี4ปีเลยก็รับผู้ที่จบม.6 มานะครับสามารถที่สิเข้ามาสมัครเรียนในสาขานี้ได้นะครับและตอนนี้ทางสาขาก็กำลังปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้มันเกิดความเข้มข้นในการเรียนแล้วมันต้องเป็นผู้ประกอบการได้สามารถประกอบอาชีพได้ เห็นคุณค่าในตัวของมันได้ชัดเจนนะครับ หลักสูตรที่เฮากำลังปรับปรุงอยู่ เฮาเอิ้นว่าเป็นหลักสูตรเพาะเลี้ยงและ ประกอบธุรกิจสัตว์น้ำครับ ในระดับปริญญาตรี นะครับส่วนปวสกับหลักสูตรการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับผมก็สามารถโทรมาถามได้ที่ 0885127089 หรือตามเพจของ สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงได้ครับผม
ครับโอเคครับมื้อนี้เต็มอิ่มครับอาจารย์วุฒิครับขอบคุณหลายๆนะครับผมได้เวลาแล้วครับผมพี่น้องครับนู่นเหลืองๆหาแล้ว
ครับ
<laughs> นี่ครับอนาคตครับ ลูกศิษย์ สาขาประมงบ่แน่เด้อครับที่ยืนอยู่นี่ครับอาจจะได้เป็นอธิบดีรองอธิบดีกรมประมงอะไรนี่นะบ่ธรรมดานี่อันผู้ว่านแหอีก20 ปีข้างหน้าเอ้าได้เป็นอธิบดีกรมประมงแล้วสิไหมครับหรือว่าอย่างน้อยก็คือไปประกอบธุรกิจส่วนตัวเจ้าของได้ นะครับร่ำรวยได้นะครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้ครับผมเด็กๆขอบคุณมากครับลูกครับครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวน้องๆเพิ่นกำลังยากเดี๋ยวผมสิได้เวลาเลยนะครับวันนี้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ